สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบด้วยแท่งแดงนะคะ ถอดไส้บนล่างค่ะ แต่ต้องบอกว่าก็ยังวนอยู่ที่ area แนวรับ เอช สี่ อยู่นะทุกคนก็ยังไม่ได้หลุดราคาลงมาไม่ได้ต่ำกว่าราคา สองพันสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันวันนี้น้องทองจะเฉลยด้วยแท่ง day อะไรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ กลับเข้าไปวางแผนการเทรดค่ะ เข้าไปดูที่ time frame เอช สี่ ค่ะ time frame เอช สี่ ต้องบอกว่าหลุดมาแล้วนะลูก แล้วเมื่อไหร่หนูจะหลุดลงไปต่อสักที เห็นบอกว่าวันนี้จะมีข่าวเนี่ยทุกคนข่าวเนี่ยน่าจะช่วยบอกทางของกราฟได้ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะ แต่ยังไงนะ เราก็ต้องเอาอยู่ทุกเกมนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ในส่วนของ time frame เอช หนึ่ง time frame เอช หนึ่ง ค่ะลงมานะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานก็นะตรงแผนแนวต้านพอดีนะ แล้วก็กดราคาลงมา แต่โค้ชแพมนะมองว่าราคามันไม่สวยก็แค่เลือกไม่เข้าเฉยๆนะคะ กราฟทองค่ะลงมานะคะ เมื่อวานนะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนทำท่าเป็นการสร้างแนวรับไว้ก่อน คราวนี้เดี๋ยวเวลาเราจะเทรดหน้า sell ต้องวางแผนโซนแนวต้านแบบนี้นะคะ อ่าโอเคไหมอันดับแรกในการเทรดทุกวันนะเทรดเดอร์นะเดี๋ยวโค้ชแพมจะ ฝึกให้สำหรับใครที่มาใหม่เขียนว่ามาใหม่นะคะโค้ชแพมจะได้รู้ว่าคุณมาใหม่มาเก่านะบางทีโค้ชแพมก็ด้วยความที่ว่าทำมานานแล้วก็แบบเออฟึบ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 ไปเลยก็อาจจะไม่ได้บอกว่าเออทำอันโน้นทำอันนี้นะอันดับแรกก่อน เทรดเดอร์นะคะถ้าคุณอยากเก่งนะแล้วคุณต้องทำแบบนั้นทุกวันอ่ะการเทรดอ่ะมันคือมันเหมือนอาชีพจริงๆมันไม่เหมือนนะมันคืออาชีพหนึ่งซึ่งเราจะต้องมีการวางแผนการเทรดในทุกๆวันนะคะอันดับแรกเทรดเดอร์คือต้องมาดู day ก่อนแล้วก็ฝึกการวิเคราะห์กราฟวิเคราะห์กราฟก็ต้องหาแนวรับแนวต้านของแต่ละวันอย่างเช่นโค้ชแพมก็จะบอกว่าวันนี้จะเล่นหน้า buy หน้า buy หน้า sell แต่ว่าทั้งหมดก็ต้องไปดู pattern ของกราฟอีกดูทรงกราฟอีกดูรูปแบบของกราฟอีกว่ามันเป็นขึ้นหรือลงนะอันดับแรกคือแบบหนึ่งเราดูการวิเคราะห์กราฟแล้วว่าเออจะช่วงเนี้ยกราฟมันเป็นรูปแบบการลงนะเราก็ต้องไปหาแนวต้านถูกไหมแนวต้านนะคะโค้ชแพมก็จะวางแบบนี้ค่ะหนึ่งแนวต้านชุดที่หนึ่งและแนวต้านชุดที่สองการหาแนวต้านแต่ละวันค่ะเทรดเดอร์โค้ชแพมจะเลือกที่จะหาแนวต้านประมาณสักสองจุดหรือเต็มที่ก็จะประมาณสักสามจุดก็เผื่อนิดนึงเผื่อว่านะคะกราฟมีการเปลี่ยนเทรนถ้ากราฟไปถึงแนวต้านจุดที่สามเขาเรียกว่ากราฟเปลี่ยนเทรนโอเคไหมคะดังนั้นโค้ชแพมก็จะวางไว้สักเป็นสามโซนแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของแนวรับก็จะเผื่อนิดนึงเนื่องจากราคารับล่างเนี่ยมาแล้ว นะคะเช่นวันนี้เช่นกราฟจะมีแรงลงต่อก็ต้องทะลุมาแนวรับฝั่งล่างเพราะว่าทำรูปธรรมชาติของกราฟอะค่ะเวลา high นะคะ high สูงกว่าเดิมแล้วก็ high ใหม่เนี่ยต่ำกว่าเดิมเราต้องสร้าง low ที่ต่ำกว่าเดิมเขาเรียกว่าเป็น sideway ลงนะเทรดเดอร์นะคะก็ต้องเผื่อนิดนึงนั่นคือการทำลู่วิ่งให้กับกราฟเทรนคือลู่วิ่งคือแบบทิศทางการวิ่งฝั่งลงฝั่งขึ้นนั่นเองแต่ถ้าจะมีการเปลี่ยนเทรนปุ๊บนะคะก็จะมีการนะคะยกฐานแบบนี้อ่านะคะมันก็จะมีนะคะในส่วนของการเปลี่ยนเทรนก็จะมีการยกฐานอ่าแบบนี้ก็จะมีการถ้ากราฟเปลี่ยนจากเทรนลงไปเทรนขึ้นก็จะมีการยกฐานฝั่งขึ้นแล้วก็มีการยกฐานอ่านะคะถ้าเปลี่ยนไปเทรนขึ้นก็จะเฉียงขึ้นตามรูปภาพนี้อ่าเฉียงขึ้นนะคะตามรูปภาพนี้นะอ่าแต่ว่าถ้าจะลงปุ๊บก็จะตามรูปภาพฝั่งด้านลงตรงนี้เขาเรียกว่า ลู่การวิ่งของเขา ถ้ายังเป็นเทรนลงอยู่กราฟก็จะวิ่งหน้าตานี้ แต่ถ้ากราฟเป็นเทรนขึ้นอยู่ก็จะเฉียงไปอีกทางหนึ่ง ดังนั้นตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเทรดเดอร์คุณจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์นิดนึง บอกได้เลยว่าสำหรับมือใหม่มันก็เป็นเรื่องยากอยู่นะคะ ซึ่งอย่างที่โค้ชแพมบอกว่าเอ่ออย่างลูกศิษย์ที่เข้ามาเรียนนะ ก็ต้องฝึกดูว่าโค้ชก็ทำแบบนี้แบบนี้ แล้วเราก็ค่อยเข้าไปทำในทุกๆวัน นะคะค่อยทำค่อยฝึกดู แล้วก็เอาแผนการเทรดของเราเข้ามา เอาระบบการเทรดของเราเข้ามา มันจะช่วยให้เราแม่นยำมีกำไรมากขึ้น ตัดสินใจได้ดี กล้าวางไม้กล้าวางหลอต หลายคนบอกว่าเป็นเทรดเดอร์มือใหม่ค่ะโค้ชยังไม่เก่งยังไม่เชี่ยวชาญ อันนี้ก็ต้องฝึกนะเทรดเดอร์นะนะถ้าสมมติว่าปีหนึ่งคุณเก่งขนาดนี้แล้วเดี๋ยวอีก สอง ปี สาม ปีคุณก็จะเก่งมาก ยิ่งคุณเก่งมากคุณก็จะรวยมากสำหรับเงินแสนเงินล้านต่อวันมันจะเป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าคุณเก่งมากนะนะก็แพมก็เป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนนะคะอ่านะคะฝึกเยอะๆ มันไม่มีอะไรเรื่องการเทรดมันแค่ฝึกแค่นั้นเอง ฝึกแล้วก็สร้างความมั่นใจ ฝึกแล้วเหมือนได้กำไร แล้วได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเงินให้กับเรา ยิ่งเราเก่งมากเราก็ยิ่งจะรวยมาก เราแม่นยำมากเราก็ยิ่งจะรวยมาก เราก็จะกล้าวางไม้วางหลอดมากนะคะ ดังนั้นเรื่องการเทรดอ่ะยิ่งคุณเก่งเอง คุณก็จะทำเงินได้เยอะนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจทุกคนนะคะสำหรับแผนการเทรดวันนี้ก็แพมเหมือนเดิมค่ะนะก็จะวางโซนแนวต้านก็แพมก็จะชี้ลูกศรมาแบบนี้ปุ๊บเมื่อเราได้โซนแนวต้านปุ๊บเราก็ชี้ลูกศรลงอ่าถ้ามาตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะ sell กันสองจุดนี้โอ้ถ้ามาจุดที่สามอันนี้มันเปลี่ยนเทรนแล้วนะทุกคนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้ามาจุดที่สามนี่เปลี่ยนเทรนแต่ว่าถ้าลงมาแนวรับล่าง buy ได้ไหมโค้ชถ้ากราฟลงมาแนวรับล่างตรงนี้อย่า buy นะเพราะว่ามันจะต้องสร้าง low ใหม่นะคะอันนี้โค้ชแพมวางโซนไว้เฉยๆกรณีที่กราฟที่แบบนะคะเช่นดันราคาขึ้นไปนะเช่นราคาขึ้นไปแค่ตรงเนี้ยแล้วนะคะกราฟก็ต้องทำ low ที่ต่ำกว่าเดิมซึ่งจะต้องทะลุลงมาแบบนี้แล้วเย็นนี้มีข่าวด้วยนะคะก็ต้องดูดีๆนะคะทุกคนดังนั้นนะคะในเรื่องของการเทรดนะสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่รวมทั้งมือเก่าด้วยบางคนก็มือเก่าแล้วก็ยังทำไม่เป็นก็ฝึกนะคะฝึกค่ะมันก็เก่งเองนะคะถ้าคุณไม่ฝึกนะใครจะฝึกให้เนี่ยโค้ชแพมสอนทุกวันฝึกทุกวันนะฝึกทุกวันนะตัวโค้ชแพมก็นะคะทำทุกวันมันก็เลยเป็นเรื่องปกตินะคะหลายคนบอกว่าอยากเก่งอยากเชี่ยวชาญเหมือนโค้ชจังเลยครับอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้แค่เราต้องฝึกบ่อยๆซ้ำๆการทำงานนะคะมันก็เหมือนการที่เราแบบนะคะตื่นเช้ามาแล้วก็ต้องไปทำทำเรื่องเดิมซ้ำๆมันก็จะเก่งและยิ่งเก่งมากเราก็ยิ่งรวยมากนะคะและสำหรับในการเทรดทองคำพวกเนี้ยกำไรมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นๆที่ในเรื่องของการตัดสินใจต่อให้โค้ชแพมชี้จุด buy จุด sell เหมือนกันหนึ่ง โค้ชแพมออกหลอตเท่านี้ก็ได้กำไรเท่านี้คุณออกหลอตมากกว่าโค้ชคุณก็ได้กำไรมากกว่าโค้ชคุณออกหลอตน้อยกว่าโค้ชคุณก็ได้กำไรน้อยกว่าโค้ชนั่นเองแต่ที่สำคัญสิ่งที่เราได้คืออะไรคะความรู้ประสบการณ์ความเชี่ยวชาญที่เราจะเก่งในตลาดนี้ตลอดไปนั่นเองและสำคัญคือเราสามารถหาเงินในอากาศแบบง่ายๆสบายๆนี่คือสุดยอดวิชาในการทำเงินในโลกใบนี้จริงๆค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็นะคะศึกษาวิชานี้ให้มากแล้วคุณจะเก่งและเชี่ยวชาญสามารถทำเงินในตลาดนี้ได้ตลอดไปนะคะเป็นกำลังใจให้เทรดเดอร์ทุกคนค่ะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะหนึ่งโซนแนวต้านก็ต้องรอ sell สอง สามจุดนี้นะส่วนแนวรับก็อย่า buy นะคะเพราะมันจะเป็นสร้าง low กว่าเดิมซึ่งแนวรับต่อไปของเราจะอยู่ที่ประมาณราคา สองพัน เลยนะถ้าหลุดราคา หนึ่งห้า ไปจะไปที่ สองพัน โซน สองพั พันห้าร้อย ขออภัย สองพัน สองพันถ้วนแล้วก็ สองพันห้าร้อย นั่นแหละแนวรับนะคะ โอเคนะคะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ก็ดูด้วยเพราะมันอยู่กลุ่ม เรียกว่าอะไรกราฟทองอะค่ะ ตอนนี้อยู่โซนแนวรับ เอช สี่ ถ้าเผื่ออยู่ๆเปลี่ยนเทรนปุ๊บมันจะกลายเป็นลู่วิ่งฝั่งขึ้นนะ อันเนี้ยต้องนะคะต้องดูตลาดด้วย ต้องเลือกตลาดเทรดแล้วก็ต้องจับทิศทางของกราฟ ต้องอ่าน pattern ของกราฟ ต้องดูแท่งเทียนประกอบนะวันนี้ก็สำหรับ วี ไอ พี ก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมก็จะมีการวิเคราะห์กราฟให้แนะนำจุด buy sell ถ้ากราฟตรงระบบการเทรดนะคะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจในเรื่องของการเทรดนะคะ มากดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาติดตามเพิ่มเติมในทุกๆวัน ยินดีต้อนรับเทรดเดอร์มือใหม่ มือเก่า รวมทั้งเทรดเดอร์มืออาชีพ ที่เก่งและเชี่ยวชาญอยู่แล้วก็เข้ามาทำกำไรไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มีส่วนร่วมในเพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วก็สนับสนุนกันโดยมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่าน และสำหรับใครที่สนใจเรียนนะ ไม่ว่าจะเรียนเจอตัวก็นะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมจะมีสอนคอร์ส private อีกครั้งหนึ่งนะคะ รุ่น สิบสาม วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็สามารถมาพบโค้ชแพมได้นะ เรียนกัน สาม วัน โค้ชแพมโค้ชทาโร่รวมทั้งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex ค่ะ เรานะคะ นะคะระดมนะคะ ทีมงานของเราไปช่วยคุณทุกคนเพื่อให้คุณทุกคนนะคะ เข้าใจในเรื่องของการเทรดและวิธีการเทรดรวมทั้งสามารถทำเงินจากตลาดนี้ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ทักได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า และสำหรับใครที่อยากเรียนมาความเป็น private สุดๆ super private นั่นเองค่ะ สอนวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนะคะ super private จะรับแค่ สิบ ท่านเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการความเป็น private ส่วนตัว super private จริงๆ ไม่ออกสื่อไม่บอกด้วยว่าใครมาเรียนนะคะ ก็เหมาะสำหรับนะคะผู้มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่านักลงทุนมหาเศรษฐีทุกท่านที่แบบนะคะไม่สะดวกที่จะบอกว่ามาเรียนเรื่องนี้กับใครแต่อยากมีความรู้เรื่องนี้มากก็เรียนเชิญนะคะ พบกันที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ nasikan เก้าเก้าเก้า คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปนะคะ สวัสดีค่ะ